สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้น้องภูมิอยู่สวนสนุกห้างเมญ่านะครับยังไม่ได้ซื้อเหรียญนะฮะแต่ลองก่อนนะฮะว่าจะเล่นอะไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกอันนี้เป็นรถนะฮะอันนี้เป็นเหมือนจะเป็นปลานะครับมาดูรอบๆเป็นปลาหยอดเหรียญเหมือนกันนี่ ก็คือถ้าหยอดเหรียญแล้วน้องภูมิจะเปลี่ยนใจเร็วมากมันอาจจะไม่คุ้มครับทำให้น้องภูมิต้องเลือกก่อนครับว่าจะเล่นอะไรนะฮะนี่เลยเห็นปะแป๊บเดียวเดี๋ยวทำท่าจะลงแล้ว ตอนนี้ก็นานแล้วนะครับที่เขาไม่ได้เปิดนะตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับอันนี้เป็นของเล่นอะไรเอ่ยฮะเป็นที่ตกปลาก็ต้องหยอดเหรียญเหมือนกัน อยากเล่นอันนี้เหรอครับเดี๋ยวเราจะต้องไปไปซื้อเหรียญมาแล้วก็มาเล่นนะครับเราเดินดูหลายๆอย่างก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็นแบบว่าเกมยิงนี่นะเกมยิงนะครับ อ่า ถ้าหยอดเหรียญแล้วก็จะยิงตัวสัตว์ประหลาดข้างในจอได้นะฮะ อ่ามีอะไรเอ้ยอันนี้ม้าหมุนม้าหมุนตัวเล็กๆนะครับ อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยครับพาทัวร์เลยนะครับ อันนี้เป็นตีกลองเหรอ เหมือนตีกลองเลย แต่ก็ต้องหยอดเหรียญเหมือนกัน นะครับ
ไปปีศาจ
อ๋อต้องตีปีศาจใช่ไหมครับ อันนี้รถแข่ง โน่นน้องภูมิไปนู่นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกดีกว่าว่าเราจะเล่นอะไรพ่อให้เล่นนะครับ ต้องเลือกก่อน อันนี้เป็นรถอะไรเนี่ยรถลูกไก่เหรอ เหมือนตัวลูกไก่นะฮะ อ่ะ ตัวนี้ก็ต้องหยอดเหรียญแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็โยกไปโยกมา อันนี้ที่น้องภูมิรีบวิ่งมาดูก็คือเกมโบลิ่งนะครับ นี่เกมโบลิ่งนะครับน่าจะมีลูกให้เราโยนนั่นไงเหมือนในเกมนั่นไง มาให้เราโยนเข้าไปนะครับ เป็นโยนโบลิ่ง อ่ะให้น้องภูมิเลือกก่อนว่าน้องภูมิจะเล่นอะไรแล้วเดี๋ยวพ่อซื้อเหรียญให้ อันนี้เป็นรถไฟน้องภูมิเคยเล่นตอนเด็กๆรถไฟคันนี้น้องภูมิเคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ โอ้ นี่ อันนี้นะฮะตีหนูนี่ต้องตีหนูเนี่ยจะมีหนูขึ้นมาไง ต้องตีหนู
นี่นะเหมือนเหมือนมึงทำนะนี่แหละ
อ่า
ถ้าผู้อยากเล่นอย่างนี้
อยากเล่นอันนี้เหรอไปซื้อเหรียญก่อนไป ไปซื้อเหรียญ